เพิ่งตั้งใจสำรวมใจของตนให้ดีผู้ใดไม่ปรารถนาดีตัวโตต่อตัว,ตว,ตวเองก็แล้วไปอยากเป็นคนยากคนลำบากอยากเป็นคนทุกขก์จนหนโลก ก็อยากไปทําไปใดอยากดีอยากดีแล้วก็ต้องฝึกตนคนเราอยู่เฉยๆจะให้มันดีเองน่ะไม่ได้หรอกถ้าอยู่เฉยๆมันดีเองน่ะมันจะมีใครน่ะเป็นคนชั่วในโลกอันเนี้ยเราคิดดูให้มันดี คนชั่วในโลกนี้ก็เพราะคนไม่ฝึกตนนัเน,นี่ปล่อยให้กิเลสตัณหามันฉุดคล้าไปตามความประสงค์ของมันตัณหามันบังคับให้น้องกันนอนมันหมดคืนแถมกลางวันนอนอีก มันก็ไม่ได้อะไรแล้วคนผู้นั้นนะได้ตะกิเลสสะสมตะกิเลสใหนหนาแน่นขึ้นในใจของตนเพราะฉะนั้นคนในโลกนี้นะลองสังเกตดูคนทุกข์คนจนมีเยอะแยะคนพิกลพิการก็มีมากมาย คนที่จะร่ำรวยมั่งม,มีมีฐานะดีนั่นนะมีน้อยเต็มทีน่นเราสังเกตดูภายนอกก็ได้แต่คนมันไม่ช่างคิดหรอกเห็นคนอื่นตกทุกข์ได้ยากแล้วมันก็นเลี้ยวไปอย่างนั้นแหละแต่นี่จะน้อมมาคิดว่เพราะอะไรหนอมันถึงเป็นอย่างนั้น มันไม่เอามาคิดกันเพราะฉะนั้นมันจึงไม่ตื่นตัวกันได้คนเรานะถ้าไปเห็นคนยากคนจนคนวิกลพีการเนี่ยน้องก็มาคิดพิจารณามันก็รู้ได้ตามทัศนคติในทางวระพุทาศาสนานะมันก็เป็นด้วยกรรมคือการกระทำ ของแต่ละบุคคลผู้ใดเกียดขลานไม่ทำความดีผู้นั้นก็ยากจนนะีผู้ใดเบียดเบียนผู้อื่นให้ป็นทุกข์เกิดร้อนให้เสียองค์ค่อะไรมูนี้กรรมนะ้ำมันก็ตามสนองเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคนที่กระจอกข้อค้อยเสียองค์อืม ร่างกายไม่สมบูรณ์หุณสุกเหมือนย่งคนผู้ไม่มีกรรมไม่มีเวรอันนี้เราเห็นกันอยู่ดาตืน่างนั้นคนเราที่มันไม่มีสติปัญญาเนะี่ยก็เพราะเหตุว่าไม่ฝึกตนอย่างว่านี่เนะี่ยเกียรคลาดในการศึกษาเราเรียน เกียจคร้านในการเข้าหาสมาคมผู้มีความรู้ความฉลาดทั้งหลายหาทางหลีกเลี่ยงทำตัวเป็นคนธรรมดาสามัญอยู่ไปเรื่อยๆไปอย่างนี้มันสบายดีหน่อไม่ต้องออกแรงเพราะว่าการศึกษาเราเรียนก็ต้องออกแรงเหมือนกัน การฟังมูลนิต้องออกแรงนั่งฟังนั่นมูนนินะมันเกี่ยวแก่การกระทําทั้งนั้นเลยผู้ได้เกียกคร้าแล้วผู้นั้นก็ไม่ทํางานเป็นธรรมดาหน้าที่ของตนมีอย่างไรก็ไม่สนแอบอาศัยแต่พวกอื่นนั่นแหละเป็นโย คนเกียรตค้านนะอะไระไดเพื่อนก็ทำให้เพื่อนก็ทำความสะดวกให้ตนเองก็คอยแต่จะล้างมือเปิบอย่างเดียวในอย่างนี้แหละคนที่เป็นเช่นนี้แหละเกิดมาในโลกนี้มันจึงยากยากจนคนแค้นแล้วก็ไม่มีญาติมิตรสหายไม่มีเพื่อนฝูง ช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาตนตกอับมันจะมียังไงล่ะแต่าติก่อนตนก็ไม่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้ทำความดีให้ผู้อื่นได้พึงพาอาศัยบ้างแต่ตัวของตัวเองก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้เพราะมวแต่เกียรคล้านเห็นแต่แกหลับแกนอน อย่างนี้แหละคนเกิดมาในโลกเนี่ยมันยากจนขนแค้นจนทรัพย์บปัญญามันก็เกี่ยวแก่การไม่ทำความดีนี่แหละคนเราถ้าไม่ทำความดีแนละ้วมันก็มูนไปทำความชั่วมันอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกมันจะได้ยังไงกิเลสตัณหาอาวิชชาเนะ่ยมันว่าจะส่งเสริมมันให้มันเป็นใหญ่ในหัวใจเรา มันไม่ส่งเสริมให้ทําความดีหรอกมีแต่มันจูงไปทําความชั่วนั่นแหละให้พากันเห็นโทษของกิเลสเหล่านี้ผู้ดใดห,หวังดีต่อตัวเองอย่าไปคิดว่ากิเลสเหล่านี้มันจะไม่ทำอันตรายแก่ตัวเอง ถ้าไม่มีกิเลสเหล่านี้แล้วคนเราเนะี่ยมันก็พ้นทุกข์ไปได้อันที่มันเป็นทุกข์อยู่นี่เพราะรู้อํานาจต่อกิเลสต่างๆดังกล่าวมานั่นเมื่อกิเลสมันจูงใจไปแล้วมันก็ไม่อยากทําความดีละคนเราเบื่อหน่ายต่อความดีพอใจเบกะพอใจเบกะทําความชั่ว คนขี้คลานทําการงานมันก็ไปมั่วสมกันวางแผนเป็นโจรไปคอยแย่งเอาสมบัติผู้อื่นที่เขาหามาได้แสนทุกแสนยากไอโจรในโลกเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละมันเกิดจากคนเกียจคลานทำการงานหนักไม่เอาเบาไม่สู้ยังไยเห็นคนอื่นเขาหาได้มา ร่ำรวยขึ้นมาแล้วก็หาอุบายไปแย่งชิงเอาดังนั้นโลกนี้มันจึงหาความสงบไม่ได้คนเกียจคร้านมีมากเท่าไรโจรขโมยยิ่งมีมากเท่านั้นเป็นอย่างนี้ถ้าคนมันคนขยันมีมากเท่าไรโจรขโมยมันก็น้อยลงก็เป็นอย่างนี้แหละ ในพระพุทธศาสนานี่ก็เช่นเดียวกันนะถ้าภิกษุสามเณรบวชเข้ามาแล้วเกียดคร้านไม่ทำความเมียนไม่ศึกษาเราเรียนอย่างนี้นะอารัชชีมันก็มีเยอะขึ้นไปอารัชชีปแปลว,ว่าผูไม่มียางอายน่วงทำโรงวินัยได้โดยไม่สะ,สะทกสะทาน ไม่กลัวต่อกรรมชั่วที่ตนทำนะมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์อย่างนี้ในสังเกตดูนั่นแหละพระภิกษุสามเณรถ้าเกียรคลานทำข้อวัดปฏิบัติแล้วจะเป็นพระที่ดีเน้นที่ดีไม่ได้เลยเดี๋ยวไหลทั้งนั้นเลยอี่คลานไว้พระนั่งสมาธิภาวนา ขี่คลานปัดกวดวัตงอารามขี่คลานแม่ตะวินทบบาทอย่างนี้ตวินทบ,บทก็ขี่คลานได้ไปอา,อาศัยผู้อื่นกินได้อย่างนี้นะมันจะไปเ่าความไดีย่างอื่นได้ยังไงอ่ะขี่คลานทำความสะอาด ในที่นั่งที่นอนกุฏิที่ตนอยู่อาศัยยา้ารอบๆกุฏิรกรุงรังก็ไม่หาทางทำให้มันะสะอาดสะอ้านอ้างว่าแต่ทำไม่ได้ผิดวินัยคนไม่มีปัญญามันก็จะไปทำได้ยังไงแล้วคนมีปัญญาเขาย่อมคิดหาหนทางหาอุบาย เอาอุบายทำในสิ่งที่ควรทำคนสิ้นคิดเมัอนไม่สามารถจะแก้ไขสิ่งขาดตกบกพร้องต่างๆได้ไม่ว่าคฤรือหัดไม่ว่านักบวชเหมือนกันเลยนะต้องคอยผู้อื่นโน้นจูงไปกะจงค่อยพอเดินไปได้ ถ้าผู้อื่นไม่จูงนวเดินด้วยลำพังตนเองไม่ได้เลยอันนี้ไม่ควรนะเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีความเพียรใหญ่องค์มีความบากบั่นมั่นหมายทำความดีทุกอย่างใช้สติปัญญา ฝึกสติปัญญาให้เกิดขึ้นตั้งแต่เป็นพระโพธิชัดอยู่ก็ดีแต่ก็เมื่อพระองค์ไม่มีปัญญาพราะองค์จะสร้างบาร,รมีสิบป,ประการนี้ให้มันเต็มบริบูรณ์ได้ยังไงอ่ะเ,ะเพราะพระองค์มีปัญญานั่นแหละนันมีอุปสรรคมาขัดขวางมา ah ใ e, ห้บำเพ็ญบุญกุศลอย่างใดก็ใช้ปัญญาแก้ไข อุปสรรคเหล่านั้นให้มันลุล่วงไปให้มันได้ทำบุญกุศลมันได้รักษาสิน้นสํารวมสํารวมกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์จากบาปจากโทษต่างๆล้วนแต่เป็นผู้ใช้ความคิดมีมันสมองทั้งนั่นเลยไม่เฉพาะแต่เป็นวระโพธิสัตว์แม้ผู้สร้างบาร,รมีเป็นสาวก นี่ก็เหมือนกันเลยก็ต้องตั้งอยู่ในความหมั่นความขยันชอบความดีเกลียดความชั่วมันถึงค่อยทำดีได้คนเรานะ่ะถ้าใจมันเฉยๆเรื่อยๆไม่ชอบความดีแล้วมันก็ทำความดีไม่ได้เลยถ้ามันไม่เบือนายตัวความชั่วมันก็ละความชั่วไม่ได้มันเป็นอย่างนั้น ต้องพิจารณาให้มันเห็นก็ผู้ใดไม่พิพจารณาก็ไม่รู้ไอ้ความชั่วมีอยู่ในตัวอย่างไรก็ไม่รู้แม้ตนทําความชั่วไปอยู่ก็ไม่รู้ไม่เห็นโทษของมันไม่คิดว่ามันจะตามสนองตัวให้เป็นทุกข์ไม่ลําพึงเลยถ้าคนลําพึงอย่างนั้นมันก็เว้นความชั่วได้สินั่นแหละ มันไม่คิดซ้ำเลยว่าในตัวของคนเราเนี่ยมีทั้งดีทั้งชั่วอยู่ไม่คิดอ่านเลยคนบางคนนะเพราะฉะนั้นมันถึงลกความชั่วทําความดีไม่ได้ถ้ามันคิดมาพิพจารณาเข้ามาหากายหา,หาใจนี่เมื่อเพ่งดูใจตัวเองนี่สังเกตดูใจตัวเองเสมอไปอย่น,นี้มันรู้ได้เลยว่า ใจของตนนี่มันยึดเอาความชั่วอะไรไว้อย่างนี้มันรู้ได้นะอจะไปคอยเดี๋ยวคนอื่นทักท้วงตักเตือนจึงรู้ตัวอย่างนี้นะมันแย่คนผู้นั้นนะช่วยตัวเองไม่ได้สักหน่อยเดียวเขาเรียกว่ายืนบนเท้าตัวเองไม่ได้ไปอาศัยยืนบนเท้าของผู้อื่น ไอ้อย่างนี้มันไม่สมควรนะโดยเฉพาะเป็นนักบวชเนี่ยตนเองเป็นผู้มีความคิดลิเริ่มเบื้องต้นมาแล้วมันถูกทางแล้วนะ่ะได้ด้มีศรัทธาเข้ามาบวชมาเรียนอย่างนี้นะบุญกุศลน้นหลังมาโดนบันดาลจิตใจแล้วมันถึงได้มีศรัทธาแรงกล้าสละบ้านเรือนญาติมิตรพ่อแม่พี่น้อง เงินทองเข้าของมาบวชคิดดูแต่ขั้นเมื่อหนีจากความวุ่นวายภายนอกนั้นมาได้แล้วมาอาศัยล่มเงาพระพุทธศาสนาเข้าไว้แล้วได้อยู่สบายสบายแล้วกเกียรครา้นแบบนี้นะเอาแล้วไม่ขยันขันแข็งทำความดี ไอ้อย่างนี้มันก็เจริญก้าวหน้าไปไม่ได้แล้วบุญกุศลก็ไม่เจริญขึ้นในใจิตใจเพราะว่าผู้นั้นบวชเข้ามาไม่ได้ตั้งใจว่าจะบวชมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีบางคนก็เจตนาไม่บริสุทธิ์มาบวช เกียดติคลานทําการงานภายนอกแล้วก็คิดว่าไปบวชจะไม่ได้ทําการงานหลังสู่ฟ้าหนะ้าสู่ดินจะได้อยู่ร่มอยู่เงาสบายไอ้อย่างนี้เราก็หน,นีมาบวชพูดเช่นนี้แหละนักบ,บวชเช่นนี้แหละมันเกียรติคานนะไม่เพียนไม่ยามละความชั่วทําความดี เพราะเจตนาเบื้องต้นนั้นมันก็ไม่ดีอยู่แล้วแล้วเจตนาใน่ามกลางในเบื้องปลายมันจะดีได้ยังไงอ่ะถ้าผูใ้ใดมีเจตนาในเบื้องต้นเห็นโทษของกิเลสตัณหาเห็นโทษของความเกิดแก่เจ็บตายอันนี้มันก่อทุกข์ก่อยากให้ดวงจิตอันนี้มากมายจิตนี้อย่าเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในวฏาะสงสารนี่ ก็เพราะกิเลสตัณหาเหล่านี้แหละมันสั่งสมไว้ในจิตใจสัมากแล้วไม่เพียรละมันเลยอย่างนี้นะเมื่อเมื่อเมื่อไม่เพียรละมันก็สั่งสมมันเลยมันเป็นอย่างนั้นสั่งสมมันมากๆก็มีอิทธิพลมันก็ชักลากจิตใจไปทําความชั่วด้วยกายด้วยวาจามันก็ไปอย่างนี้สายของกิเลสนะ มีอยู่ทั้งไปในโลกนี้เนะี่ยผู้รู้อำนาจแก่กิเลสตัณหาเนี่ยผู้ไม่รู้อำนาจแก่กิเลสตัณหาใ่มีน้อยเต็มทีดังที่เราจะเราเห็นกันมาอยู่ทุกวันนี้แหละเพราะฉะนั้นเนะี่ยก็ต้องพิจารณาให้มันรู้เรื่องราวชีวิตของตนเองนี่นะ่ะโดยแจมแจ้งตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อรู้เรื่องของตัวเองโดยเฉ็มแจ้งแล้วผู้นั้นมันก็ละชั่วทำดีได้อย่างว่านั่นเองขยันทำคนงามความดีไม่เกียจคร้านเลยถา้ามัวจะเกียจคร้านอยู่หน่อยควนทั่วมันก็แทรกแซงเข้ามาอีกแล้วกะเป็นีจได้ทำชั่วพูดชั่วไปชีวิตก็เหลวไหลไป <c oughs> ดังนั้นแหละ ให้พึงพากันเข้าใจวิถีชีวิตของตนของตนไม่ใช่ว่ามันไม่มีศัตรูนะชีวิตนี่นะมันมีกิเลสนี่นหะเป็นศัตรูคอยจองล้างจองฝันจูงไปจะทำความชัว่วเรื่องของกิกเลส้นเป็นอย่างนี้แหละมันจะไม่ จูงให้คนเราทำความดีเลยอวิชชาปัญหาเนี่ยมันจูงไปทำแต่ความชั่วนั่นแหละคนเราอ่านแม้ความชั่วความดีนี่ก็ไม่ออกส่วนหลายนะตนทำความชั่วไปก็นึกไม่ได้ไม่สะดุ้งหวาดกลัวต่อความชั่วนั้นมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ ไม่คิดไม่คำนึงเลยไม่ดำริในใจเลยมีแต่ทำมันไปตามอำนาจของกิเลสกิเลสมันจูงไปทำความชั่วอะไรก็ทำไปตามมันมันจูงให้ไปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสากล่าวมุสาวาสเดื่มสุร,ราเมลัยกัญชายาผินเฮโรอีน ก็ทำไปตามอำนาจในความอยากโดยไม่ทบไม่ได้ทบทวนเลยว่าไอ้ตนอยากไปเช่นนะั้นมันมีคุณหรือมีโทษทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้านี่ไม่ได้คิดเลยก้มหน้าทำมันไปตามหน้าของตัญหาอย่างนั้นเลย <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชตนเคยร่วงทิศขบทวินัย ข้อไหนก็ล่วงอยู่นั่นแหละไม่มีการสำรวมระวังแล้วอย่างนี้มันจะเจริญด้วยบุญด้วยกุศลได้อย่างไรอ่ะเพราะว่าใจมันน้อมไปทางกิเลสบาปธรรมนะมันพอใจไปในกิเลสบาปธรรมแล้วจะให้บุญมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะนั่นแหละพิจารณาดูให้ดี ถ้าผู้ใดพิจารณาเห็นอย่างว่านี้แล้วว่ากิเลสมันเป็นศัตรูต่อตนเองจริงๆเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยพญายางตนเองแล้วผู้นั้นก็จะไม่เลี้ยงกิเลสไว้จะพยายามกระจัดมันออกไปเรื่อยๆจนความจะหมดจะทิ้นปฏิบัติไปฝึกตนไป ฉันกลัวว่ามันฝึกไม่ได้เอามันเดินไม่ได้ก่อนนั่งมันนั่งไม่ได้ก็นอนนอนอยู่ก็ภาวนาอยู่มีอุบายเยียบคายสอนใจตัวเองอยู่ไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงก็ดีก็จะไปดิ้นลนแต่ วันไว้ไปตามแต่ทุกขเวทนาอยู่นั้นไม่อดกั้นทนทานต่อทุกขเวทนามันก็พิจาในไม่ออกแล้วไม่มีอุบายอะไรแล้วดังนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยลงเราต้องอดทนต้องอดกั้นต่อทุกขเวทนาเมื่ออดกั้นต่อทุกขเวทนาได้มันก็มีอุบายแยบคายสอนจิตอันนี้ไอ้รู้เท่า ทุกขเวทนาต่างๆได้มีนักบวชนอกพุศธศาส,สนาไปทูลถามพระพุทธเจ้าอ่ะอะไรเป็นภัยใหญ่ของโลกพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าทุกแกลเป็นภัยใหญ่ของโลกหมายความว่าเป็นภัยใหญ่ของสัตว์โลกอะไรนี่บุคคลจะพ้นภัยนั้น ได้ด้วยอาการอย่างไรก็รองค์เจ้าทรงตรัสตอบว่าบุคคลจะบุคคลจะพ้นจากภัยทั้งหลายเหล่านั้นได้ด้วยละอุปทา,านความยึดมั่นถือมั่นในขันห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาทละความยึดมั่นถือมั่นในขันห้านี้ลงแล้วเมื่อใดนั่นแหละถึงจะพ้นจากภัยเหล่านั้น เพราะว่าภัยทั้งหลายคือความแก่ความเจ็บความตายมันเกิดมันเกิดมาจากความเกิดเมื่อมันไม่เกิดเป็นขันหานี้แล้วมันก็ไม่มีแก่มีเจ็บมีตายแต่ในเมื่อคนใดยังหวงขันหานี้อยู่ตราบใดแล้วก็มันก็ทำทั้งกรรมดีกรรมชั่วใส่ตัวกรรมดีกรรมชั่วก็ นำไปเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปอย่างนั้นแหละให้พิจารณาดูแล้วเกิดที่ไหนเล้่แล้วพิจารณาดูว่าได้อะไรอ่ะไม่ได้อะไรนะมีแต่ไปเกิดสวยวิผลบุญผลบาปที่ทนทำมาแล้วหมดบุญหมดบาปแล้วก็ตายไปเท่านั่นแหละคนไม่ทำความดีอ่ะ มันเบีย่ยงัันผลทำความดีแล้วเกิดไปชาติใดพบใดแม้จะยากลำบากอย่างไรก็ต้องอุตส่าห์ทำความดีให้เกิดที่มีขึ้นในตนถ้าผู้มีอินทรีย์แก่กล้าเห็นทุกข์แห่นัยสงสารเนอะภาวนาระอุปทานในขันห้านี่เสมอเสมอไป ภาวนาน้อมจิตปรงสังขารลงไปปรงขันห้าลงไว้ตามสาภาพของมันมันจะแปรปวนไปไรก็แล้วแต่มันใจเราจะไม่หวั่นไหวไปตามมันมันจะทุกข์ทนได้ยากลำบากอะไรก็ตามมันเราจะไม่ทุกข์ทนได้ยากไปตามมันเราจะทำความรู้เท่าทุกขเหล่านั้น ถ้าเป็นผู้มีอุบายแยบคายอย่างนี้นะความทุกข์มันก็ต้องเบาบางออกไปจากกิจใจนะเนี่ยพอมันเพียรละอุปทานนี่ความยึดถือมีอุบายแยบคายสอนใจตัวเองเรื่อยไปถ้ารู้ว่าบุญของตนยังน้อยอยู่ยนี่นะก็เอาอุบายแยบคายสอนใจของตนให้ชื่นชมยินดี ในการทำบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปทางไหนมันจะก่อให้เกิดบุญกุศลนะเราก็ทำลงไปทั้งนั้นหลยทางใดมันเป็นทุกข์เป็นโทษเราก็เว้นเลื่อยไปอย่างนี้นะอย่างนี้แหละจึงเรียกว่าเป็นผู้อยากจะพ้นทุกข์ภัยในวัฏฏะสองสารมีความเกิดเป็นต้น เหน่านี้โดยแท้จริงเมื่อเป็นเช่นนี้นะเราจะไปลั่งรอทำไมในเมื่อความทุกข์มันมีอยู่แท้ๆอยู่ที่กายที่ใจเนี่ยทุกข์กายก็เพราะกายนี้มันไม่เที่ยงบุญกุศลที่มาตกแต่งกายนี้ก็ไม่เที่ยงบาปที่มาตกแต่งกายนี่ก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน เมื่อไม่ท่วงและไม่เที่ยงแล้วมันก็แปรปวนกระทบก,กับจิตจิตไม่รู้เท่าจิตก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากถ้าจิตรู้เท่าแล้วมันก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนเอาทุกข์ใจบะนี่ทุกข์ใจก็เพราะไม่รู้เท่าขัน้าอย่างว่านั่นแหละเมื่อไม่รู้เท่าขัน้าแล้วมันก็สร้างกิเลสพันห้าลัณหาร้อยแปดให้เกิดขึ้นในจิตใจนี่ กิเลสพันหน้าตันหาร้อยแปดมันก็รบกวนจิตใจให้อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดถึงก็ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไปสร้างกรรมสร้างเวนใส่ตนเองไปอันนี้แหละเรียกว่าผู้ไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนะก็ค้นทุกข์ไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้วอ้อยพากันตั้งอกตั้งใจพากเพียนไม่ยามพิจารณาให้นรห็นทุกข์เคลนไปสงสารให้ได้ทำไมเช่นั้นแล้วมันจะไม่หมุนเข้ามาปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนานี่หรอกก็จะเป็นคนเจ้าทุกล่ำไปอยู่นั่นแหละดังแสดงมา